ไก่ที่ฉันเลี้ยงเป็นเพื่อนทุกวัน ไก่ที่ฉันเลี้ยงเป็นเพื่อนทุกวัน มันขันให้ฉันฟังเอกอีเอกเอกอีเอก มันขันให้ฉันฟังเอกอีเอกเอกอีเอก กุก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 ไก่เอ้ย กุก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 ไก่เอ้ย สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่พวกเราได้รู้จักชื่อสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เรียนรู้วงจรชีวิตของอะไรนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ได้เข้าใจแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูแอนจะพาเด็กๆไปสนุกกับการทำอะไรบางอย่างค่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วตามครูแอนมาเลยนะคะ นี่เลยค่ะเด็กๆ เห็นอะไรไหมคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ เจ้าสองชนิดนี้แหละค่ะ จะเป็นเจ้าปัญหาของเรา เอ๊ะวันนี้เราจะนำมาทำอะไรบ้างนะ เด็กๆลองนับสิคะมีเท่าไหร่ นับทันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
นี่เลยค่ะเด็กๆ ไข่ที่มาจากตู้เย็น ที่บ้านของคุณครูแอนมีไข่อยู่เท่านี้ค่ะ ไหนลองมาดูก่อนนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แต่ที่บ้านของเด็กๆมีไหมคะ มีแบบนี้ไหมคะ มีใช่ไหมคะ อ้าวแล้วเราหยิบไข่ที่เป็นสีขาวๆนี่ออกมาก่อนค่ะ อยู่กลุ่มนี้นะอ่าแล้วก็ไข่อีกชนิดหนึ่งที่มันเหมือนกันเอามารวมกันไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีไข่อยู่สองประเภทค่ะ เห็นไหมคะไหนเด็กๆลองนับสิคะ ไข่สีขาวนี่มีเท่าไหร่เอ่ยหนึ่ง สอง และสาม สามฟองนะคะ ส่วนไข่สีน้ำตาลมีหนึ่ง สอง สาม และสี่ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมนะ ว่าไข่สีอะไรนะที่มันมีมากกว่า ไข่สีอะไรคะลูก เอ๊ยอดเยี่ยมเลยค่ะ บางคนบอกชื่อได้นะคะว่าคือไข่ไก่เอาละค่ะ ของเด็กๆก็มีใช่ไหมคะวันนี้ค่ะ คุณครูแอนขอเก็บก่อนนิดนึง คุณครูจะชวนเด็กๆมาสังเกตรูปร่างลักษณะของเจ้าไข่สองใบนี้ค่ะ อ่า เราจะมาสังเกตลักษณะของไข่ทั้งสองใบนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า เด็กๆมองนะคะ การสังเกตคือเราจะใช้ตาดูก่อนนะลูกนะ ตาดูหูฟังก่อนนะ แต่ทีนี้เราใช้ตาดูก่อนค่ะ เด็กๆดูไข่สิ ไข่ทั้งสองใบนี้ เห็นสีอะไร เห็นสีอะไรคะ เราต้องมีใบงานด้วยนะคะ คุณครูเตรียมใบงานให้ลูกแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะได้ไปแล้วใช่ไหมลูก เป็นใบงานเปรียบเทียบลักษณะภายนอกของไข่นะคะ เด็กๆก็เติมชื่อ เติมชื่อของตัวเองใส่ในนี้ด้วยนะคะ ชื่ออะไรชั้นอะไรเนาะ อันดับแรกเลยค่ะ เราจะดูเรื่องสีค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบเรื่องสีเนี่ยค่ะ สออีสี ไข่ไก่ ตรงนี้นะคะ อ่านว่าขอไอไข่ไม่เอกไข่กอไอไก่ไม่เอกไก่ไข่ไก่ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าไข่ไก่เป็นแบบไหนคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนรู้ว่าไข่ไก่เป็นแบบไหนนะคะ นี่เลยใช่หรือเปล่านะ ไข่ไก่หรือเปล่านะ ส่วนช่องนี้อ่านว่าขอไอไข่ไม่เอกไข่ปอเอะดอเป็ด ไข่เป็ดค่ะ คุณครูก็เชื่ออีกแล้วค่ะว่าเด็กๆรู้จักแล้วว่าไข่สีขาวๆนี่คือไข่เป็ดนะคะ เราจะมาดูไข่ไก่กับไข่เป็ดแล้วเปรียบเทียบกันค่ะว่าเด็กๆเห็นสีอะไร สีอะไรคะ สีน้ำตาล น้ำตาลคือนอหนูเนี่ยนะคะ นออำนำไม่โทน้ำ ต่ออารอตาน้ำตาลลูกก็ระบายสีในช่องสีน้ำตาลนี้ค่ะ ไข่ไก่สีน้ำตาลนะคะ ส่วนไข่เป็ดค่ะ สีอะไรคะ สีแดง สีส้ม หรือสีขาว สีอะไรนะคะลูก เห็นสี ขาวเราก็ระบายช่องนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ นี่เราได้เปรียบเทียบสีไปแล้วนะคะ ต่อไป เราจะมาเปรียบเทียบช่องที่สองค่ะ นี่นะคะ จะเปรียบเทียบขนาดค่ะ ขอนออาดอขนาดค่ะ ดูนะคะ เด็กๆมองดีๆนะ นี่เลยลูกนี่เลย อ้าว ดูขนาดของเขาค่ะ คงจะมองออกใช่ไหมคะ ที่บ้านใครมีก็คงจะมองออกนะคะ ลองดูเนาะ หรือว่ามองผ่านจอทีวีนี่ โทรศัพท์นี่ก็มองออกแล้วใช่ไหมคะ แหม ไข่ไก่ ไข่ไก่เป็นยังไงคะลูก ไข่ไก่คือไข่ฟองนี้นะคะ ไข่ไก่เล็กค่ะ เล็กคือลอลิง หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ อันนี้ใหญ่นะคะ ลอเอกกอเล็กค่ะ ไข่ไก่เป็นไงคะ เล็กกว่านะคะ เล็กกว่า ส่วนไข่เป็ดเป็นยังไงคะลูก ไข่เป็ดใหญ่ หอยอไอใหญ่เมฆใหญ่ ใส่ช่องนี้เลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ต่อไปเด็กๆลองจับดูสิคะลูก จับดูซิ จับดูซิ ลูบดูซิ ลูบดูซิ อ่า เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ ผิวสัมผัสเขาเป็นยังไงเมื่อเราจับแล้ว อะไรนะลูก มันเรียบไหมคะ เรียบหรือ ขรุขระเอ่ย ไข่ทั้งสองใบเป็นยังไงคะ ผิวเรียบนะคะ ไข่ที่คุณครูนำมาเรียบ เรียบก็รอเรือนะคะ อันนี้รอเอียบอเรียบ เรียบเหมือนกันค่ะ อ่า ได้แล้ว ต่อไปเราจะมาสำรวจกลิ่น เอ๊ะ ถ้าสำรวจกลิ่นจะทำยังไงดีนะ นี่มีกลิ่นไหมนะ มีกลิ่นหรือเปล่าเอ่ย อืม ครูแอนไม่แน่ใจค่ะ ว่าที่คุณครูดมไปเนี่ยมีกลิ่นหรือเปล่า เพราะคุณครูใส่แมส เอ๊ะ ถ้าเราจะดม มีกลิ่นไหมนะ คุณครูไม่ได้กลิ่นเลยค่ะ แต่ถ้าเด็กๆดมแล้วเด็กๆมีกลิ่นเด็กๆก็ระบายช่องแรกนะคะ แต่ของคุณครูค่ะ ไข่ที่คุณครูนำมาทั้งสองฟองเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นค่ะ ไข่ตัวนี้ก็ไม่มีกลิ่นเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้สำรวจแล้วก็เปรียบเทียบลักษณะของไข่ไปแล้วนะคะ ลักษณะภายในนะคะ ลักษณะภายนอกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ที่เราเห็นมันมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปกันนะคะเด็กๆ ใช้ดินสอก่อนใช่ไหมคะ ไข่ไก่เนี่ยนะคะ ไข่ไก่ที่คุณครูเห็น มันมีลักษณะวงรี คล้ายๆวงรีเนี่ยนะคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ เด็กๆลองวาดนะ ส่วนไข่เป็ดที่เห็นมันก็มีลักษณะเป็นวงรีเหมือนกันค่ะ แต่ไข่เป็ดเป็นยังไงคะ ใหญ่กว่าไข่ไก่ เดี๋ยวเราจะมาเติมสีกันนะคะ วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ไก่สีออกน้ำตาลนิดๆนึงนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเติม เพื่อนขอใช้สี เทียนนะคะ แค่นี้ค่ะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะเด็กๆ สีน้ำตาลของเขาไม่ได้เข้มมากนะคะ สีน้ำตาลจะ ออกน้ำตาลอ่อนๆนิดนึง เรียบร้อยไปแล้วค่ะ ไข่ไก่ ส่วนไข่เป็ดเป็นสีขาวนะคะ เด็กๆจะระบายหรือไม่ได้ระบายก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันเป็นสีขาวอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าลูกระบายสีขาวมันก็จะมีมิติขึ้นมาอีกนิดเดียวนะคะ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะคะ สรุปว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ สรุปได้ว่า ไข่ไก่สีน้ำตาล ส่วนไข่เป็ดสีอะไรคะ สีขาวถูกต้องค่ะ ขนาดของเขา ไข่เป็ดใหญ่กว่าไข่ไก่ ไข่ไก่เล็กกว่าไข่เป็ดนั่นเองนะคะ ผิวสัมผัสของไข่ทั้งสองชนิดนี้ เป็นผิวเรียบนะคะ และกลิ่นมีกลิ่นไหมคะ บางทีก็อาจจะมีกลิ่นนะ บางทีก็อาจจะไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ที่คุณครูสำรวจคือไม่มีกลิ่นนะคะ คุณครูเปรียบเทียบคือไม่มีกลิ่นนะคะอ่าเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแอนจบที่การสังเกตลักษณะภายนอกของไข่ไว้ก่อนเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะข้างในของไข่อีกทีนึงค่ะ